ท่านผู้ชมที่รับทางบ้านครับผมคุณอนันต์ชูเชียนครับประธานบริหารของทรัพย์อนันต์การเกษตรศรีครับวันนี้ก็มาเปิดบินใหม่นะครับก็ น้องครับที่นี่ไม่ทราบชื่อร้านอะไรครับ
ร้านน้ำฝนคลินิกเกษตรค่ะหรือว่าดำการเกษตร2
ครับก็ ครับแล้วก็ที่นี่ก็เรียกว่าอะไรครับ
พระแสงค่ะ
พระแสงนะครับก็ถือว่าลงร้านเดียวครับก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราแต่เพียงผู้เดียวนะครับก็คือที่อำเภอพระแสงนะครับ เบอร์โทรของน้องไม่ทราบเบอร์อะไรครับ
082 ค่ะ 352 9982 ค่ะ
ครับน้องขนครับเวลามาร้านน้องเนี่ยจะมาได้ง่ายมาอย่างไรครับสมมติว่าจะมาเนี่ย
ก็คืออยู่เยื้องๆกับธกสพระแสงค่ะ
โอเคเลยครับไอ้ง่ายเลยนะน้องนะก็วันนี้เราได้ลงแค่2ตัวนะครับน้องนะก็คือ1ก็คือตัว
ค่ะ ค่ะ
Root Work นะครับในเรื่องของเน่ากอดินนะครับในเรื่องของการคลุกเมล็ดพันธุ์พืชก็ดีนะครับแล้วก็ตัวที่2ก็คือแร่ก่อนพืชครับตัวนี้จุดเด่นของเรามากเลยครับเชื้อราต่างๆนะครับ นี่ขายดีมากๆนะครับในทรัพย์อนันต์การเกษตรซีวันนี้ขอบคุณทางร้านนะครับที่ให้การสนับสนุนในทรัพย์อนันต์การเกษตรซีอนาคตข้างหน้าครับพี่น้องบริเวณแถวพระแสงมาหาซื้อได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับก็คือร้านอะไรครับ
น้ำฝนคลินิกเกษตรค่ะ
ร้านน้ำฝนคลินิกเกษตรครับพี่น้องจำดีนะครับ ผมในนามประธานบริหารของทรัพย์อนันต์ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับสวัสดีครับ